สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Poona ยู เอส เอ Channel ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาห่อสลัดโรลค่ะทุกคน สลัดโรลนี่ง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆสไตล์ปูนาค่ะทุกคน มาดูกันนะคะ มือล้างแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ไม่เป็นไรเราทำกินเองนะคะ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เนี่ยใส่พวกแตงกวาลงไป ใส่แครอทนะคะ แครอทใส่ลงไป ถ้าใครปูนาเป็นคนชอบใส่ผักเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้อ้วนๆหน่อยนี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วงอก ใส่หัวหอม ใส่หอมนะคะ ต้นหอมอะไรพวกนี้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีผักชีก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆ ผักอะไรที่มีใส่ลงไปเยอะๆ จะได้อร่อยๆนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเอาปูอัดทุกคน เอาปูอัดมาวางนะคะ มาวางอย่างนี้ค่ะ เอา เอา ปูอัดแผ่นใหญ่มาก ก็จะเอาปูอัดมาวางแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะม้วน ม้วน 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 อ่ะ หัวหอมใส่เข้าไป ห่อใหญ่ๆนะคะ จะได้กินแบบคำใหญ่ๆ ม้วนเข้าไปนะคะ เรากินเองเราไม่ต้องทำสวยนะคะ ห่อเข้าไป เอาผักร่วงค่ะ ห่อเข้าไปค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวต้องเอา เอาอัดอย่างเอาอีกอันรองนะคะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นแผ่นสามชั้น โอเค เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาอีกแผ่นรองนะคะ เพราะว่าแผ่นนั้นมันเป็นแผ่น มันเป็นแผ่นสาเอวงกลม มันก็เลยห่อไม่หมดนะคะ เพราะว่า อันเก่าของปูนาหมด แผ่นสี่เหลี่ยมมาห่อต่อนะคะทุกคน เอามาจุ่มน้ำนะคะ เอามาจุ่มน้ำ เดี๋ยวเอานี้มาห่อต่อ โอเคค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ อันนี้มัน มันเป็นแผ่นกลม มันห่อแล้วมันเขา เขาไม่ได้เข้าสี่เหลี่ยมตามมุม มันก็เลย อ่า ผักที่เรานั่นมา มันก็เลยห่อไม่หุ้มนะคะทุกคน ก็นี่ค่ะ มาห่อเพิ่มนะคะทุกคน แผ่นเปาะ ไอแผ่น ไอแผ่น แผ่นไอ แป้งเวียดนามยวนเนี่ย มันหมด ปูนาก็เลย เนี่ยห่ออย่างนี้นะคะทุกคน อาจจะไม่สวยหน่อยนะอันนี้ เพราะว่าแผ่นมันหมด นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้ย ห่อผัก ผักไม่หุ้ม มาโอเค หลังจากนั้นเราก็จะตัด ใช้มีดตัดค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตัดอย่างนี้นะคะ อันนี้ปูนาทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือทำเสร็จไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอามาวาง นี่ นี่เอามาวางนะคะ เอามาวางอย่างนี้กับทุกคน ดูข้างในนะคะ ดูผักข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาน่ากินไหม โอเค ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมากินกัน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สลัดโรลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมรับประทานกับทุกคน ดูหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ มาค่ะ มา มาลงมือด้วยกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ พูดแล้วน้ำลายไหลค่ะ นี่ค่ะ สุขภาพล้วนๆนะคะ มาจิ้มนะคะ จิ้มลงไป น้ำจิ้มนี้ถ้าใครอยากได้สูตรก็เข้าไปดูนะคะ ปูนาลงคลิปไปแล้วนะคะ จิ้ม เห็นไหมคะ อืม ดูสิ น้ำจิ้มสลัดโรลซีฟู้ดนะคะ ทุกคน อ่ะ คำอาจจะใหญ่หน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก กดนะคะ ถ้าจิ้มแล้วห้ามจิ้มครั้งที่สอง จุ่มไปหนึ่งครั้งแล้วห้ามจุ่มอีก ต้องใช้ช้อนค่ะ อืม อร่อยมาก ลองไปทำกินดูนะคะทุกคน น้ำจิ้มนี้จะอร่อยแซ่บจี๊ดเลย อืม อร่อยมาก ดูสิ หน้าตาเห็นไหมคะ ทำกินได้ ทำขายอร่อยดีค่ะทุกคน ดู ขอจุ่มนะคะ ราดด้วยพริกค่ะทุกคน อืม อร่อย อร่อยมาก กินคนเดียวไม่เป็นไร <laughs> ถ้ากินกับคนอื่นอย่าไปทำอย่างนี้นะคะ อือหือ ไม่รู้จะพูดยังไงมันอร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก สองชิ้นอิ่ม นี่ค่ะ อิ่มแล้ว ถ้าใครอยากจะลองไปทำทานนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ แล้วก็เป็นอาหารที่สุขภาพนะคะ สุขภาพมากเลย เพื่อสุขภาพ สุขภาพล้วนๆค่ะทุกคน อื้อหือ อร่อยนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะท่านที่เข้ามาใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona U S A Channel ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อิ่ม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye แซ่บมาก แซ่บมาก แซ่บจริงๆ